แค่ภาครัฐจัดงานตรุษจีน คนขแมร์ก็ออกมาดิ้นกันใหญ่ ทำไมใจบางกันขนาดนั้น สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มีเรื่องราวชาวเพื่อนบ้านที่ทำให้เกิดอาการอยากเล่าเอามาฝากทุกท่านกันอีกเช่นเคย และวันนี้ก็เป็นเรื่องราวของชาวเพื่อนบ้านกับเทศกาลตรุษจีนครับ ใช่ครับ เทศกาลตรุษจีนที่ไม่ว่าไปที่ไหนๆก็จะมีการจัดงานเฉลิมฉลองกันแทบทุกประเทศในโลก ด้วยความที่จีนเนี่ยเป็นประเทศที่มีประชากรมากกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านคนนะครับ ครองแชมป์ประเทศที่มีประชากรมากที่สุดในโลกมาอย่างยาวนาน ก่อนที่จะมาโดนอินเดียแซงเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมา จึงทำให้นะครับมีผู้คนจากจีนเนี่ยแยกย้ายกระจายตัวกันไปอยู่แทบทั่วทุกมุมโลกเลย ทำให้เราได้เห็นว่ามีชุมชนชาวจีนหรือว่าไชน่าทาวน์เนี่ยอยู่ทั่วไปแม้แต่ในอเมริกานะครับ อย่างบ้านเราก็มีเยาวราชนั่นแหละครับผม มันจึงไม่ใช่เรื่องแปลกเลยที่จะมีการจัดงานเฉลิมฉลองตรุษจีน หรือวันปีใหม่จีนขึ้นในทุกๆประเทศที่มีประชากรจีนอาศัยอยู่นะครับผม แต่ในเพื่อนบ้านด้านติดกำแพงอย่างกัมพูชาของเรานั้นนะครับ เมื่อได้เห็นโพสต์นี้ของสำนักข่าวกัมพูชาทเมยเดลี่นะครับ ที่โพสต์รูปพร้อมข้อความที่ว่าเช้านี้ที่หน้าพระราชวังมีการเต้นรำเฉลิมฉลองต้อนรับตรุษจีนปี สองพันยี่สิบสี่ มันกลับไม่ได้ทำให้พวกเขารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา และพวกเขาก็แห่มาคอมเมนต์โอดครวญกันเป็นแถวเลยนะครับ บางคนก็เข้ามาบอกว่ามันจบแล้ว บางคนก็เข้ามาบอกว่าตรุษจีนเหรอ เขมรส่งเสริมประเพณีจีน แต่ปีใหม่เขมรไม่เคยเห็นจีนส่งเสริมเลยนะครับ ก่อนที่จะมีคนมาต่อว่าอย่าพูดมากเกินไปนะพี่ ก็คือให้ระวังปากนิดนึง อย่าไปแตะภาครัฐแล้วก็พี่จีนประมาณนั้นแหละครับ บางคนก็มาบอกว่าคนไทยยึดเทศกาลสงกรานต์ไปแล้ว วันปีใหม่เขมรก็ไม่มีความหมายอีกต่อไป หูย เรื่องมันเศร้านะครับเนี่ย แต่พี่เสียมผิดอีกแล้วเหรอ บางคนก็เข้ามาบอกว่า สวัสดีปีใหม่เวียดนาม บางคนก็เข้ามาบอกว่าเราจะหวังอะไรได้อีกนะครับ บางคนเข้ามาบอกว่าสมองของฉันเนี่ยมันปั่นป่วนไปหมดแล้ว บางคนเข้ามาบอกว่าเห็นคนเวียดนามเยอะมากๆนะครับ บางคนก็เข้ามาบอกว่าทำไมต้องไปเต้นที่หน้าวัง แล้วก็มีคนมาตั้งคำถามว่าพระราชวังจีนเหรอนะครับ บางคนก็เข้ามาบอกว่าช่วงปีใหม่เขมรมาเต้นรำแล้วก็แสดงระบำพื้นเมืองที่นั่นบ้างได้ไหมนะครับ บางก็ว่าฉันช่างไร้ความปราณี บางคนก็บอกว่าเขมรเหลือน้อยมาก อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นประเพณีหรือว่าประชากรนะครับ ท่านต่อมาบอกว่าเป็นที่รู้กันดีว่าขณะนี้จีนและเวียดนามมี สิบเจ็ด ล้านคนแล้วนะครับ หมายถึงว่าทั้งประเทศกัมพูชานะครับ เป็นจีนเวียดนามไปหมดแล้ว เอาท่านนี้เป็นท่านสุดท้ายสำหรับคลิปนี้แล้วกันนะครับ เขาเข้ามาบอกไว้ว่า เพราะเราน่ะไม่รู้ว่าเรามาจากไหน ไม่รู้จักตัวเองดี ตอนนี้แม้ประเพณีทางประวัติศาสตร์ยังถูกบิดเบือน เพราะอะไรล่ะ เพราะเจ้าใหญ่ๆล้วนเป็นลูกผสมจีนเวียดนาม และคนที่เหลือก็ถูกต่างชาติปลูกฝังอุดมการณ์อย่างง่ายดาย จนทิ้งความอับอายไว้ให้ชาวกัมพูชาที่ไม่รู้และหลงลืมประวัติศาสตร์ แล้วคัดลอกของประเทศอื่นมาเป็นของตัวเองนะครับ ครับ ถ้าดูจากคอมเมนต์ที่หยิบยกมาก็จะเห็นได้ว่าชาวกัมพูชาส่วนใหญ่นั้นรับไม่ได้อย่างรุนแรงเลยนะครับ กับการที่ภาครัฐจัดงานฉลองตรุษจีนบริเวณหน้าพระราชวังของกษัตริย์กัมพูชา ซึ่งพวกเขามองว่าเป็นสถานที่สำคัญของประเทศนั่นแหละครับ ซึ่งผมว่าสาเหตุหลักๆนะครับที่ทำให้พวกเขาหัวร้อนเนี่ยอย่างแรกก็คงจะเป็นเรื่องปมที่โดนเวียดนามเนี่ยรุกพื้นที่เข้ามาและเข้ามาประกอบธุรกิจ ในกัมพูชาแย่งอาชีพชาวกัมพูชาเนี่ยเป็นจำนวนมากนะครับ แถมรัฐบาลเองก็ยังให้อภิสิทธิ์เหนือกว่าคนเขมรเองเสียอีก และเมื่อเวียดนามเองก็มีวัฒนธรรมร่วมกับจีนด้วย การจัดงานตรุษจีนมันเลยเหมือนเป็นการเปิดปมด้อยนี้ขึ้นมานะครับทำให้พวกเขาหัวร้อน แต่อีกเหตุผลหนึ่งที่ผมคิดว่าสำคัญกว่าก็คือว่า ความรู้สึกเสียหน้าแล้วก็กลัวไทยล้อนั่นแหละครับ จากการที่พวกเขาเนี่ยถูกสอนมาว่าไอ้พวกเสียมเนี่ยมันอพยพมาจากจีน เราจะได้เห็นได้ว่าพวกเขาเนี่ย พยายามอย่างหนักนะครับที่จะยืนยันนอนยันเลยว่าประวัติศาสตร์ของตัวเองเนี่ยถูกต้องเขมรเคยครองความยิ่งใหญ่ก่อนที่จะโดนพวกเสียมแค่ประมาณร้อยกว่าคนเนี่ยนะครับ อพยพมาจากจีนแล้วก็ปล้นเอาอาณาจักรไป หลักฐานอะไรโต้แย้งก็ไม่ฟัง หลักฐานทาง ดี เอ็น เอ ก็ยังไม่สนใจ ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวว่าไอ้เสียมมันคือจีนนะครับ พอได้เห็นมีการจัดตรุษจีนในประเทศมันเลยรู้สึกอายแล้วก็หน้าชาแล้วจุกอกกันแบบนี้แหละครับ เหมือนอย่างคอมเมนต์ที่บอกว่ามันจบแล้วของชาวกัมพูชานั่นแหละครับ ผมว่าที่บอกว่าจบแล้วคือจะเอาเรื่องตรุษจีนที่ไทยจัดมายืนยันว่าไทยมาจากจีนเนี่ยไม่ได้อีกแล้วนะครับ เพราะประเทศตัวเองก็มีเหมือนกัน ถ้าชาวกัมพูชาที่กำลังดูและเครียดกับเรื่องนี้อยู่นะครับ จะด่าภาครัฐก็ไม่ได้ จะเอามาล้อไทยก็โดนสวนกลับแน่ๆ และไม่รู้ว่าจะอธิบายกับใคร ขอแนะนำให้กรี๊ดครับ กรี๊ดดังๆ ช่วยได้ครับ เชื่อผม และนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่ผมหยิบยกนำมาเล่ากันในวันนี้ ทุกท่านมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ และก่อนจะจากกันไปก็ขอฝากทุกท่านช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นการสนับสนุนค่าเล่าแบบไม่เอาโซดากันด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ